สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอามาติดตามการเพาะเมล็ดดอกไม้เนาะนะครับเมื่อคลิปก่อนกับภาพพี่น้องเบิ้งนะครับก็เริ่มทยอยงอกแล้วแต่มื้อนี้จะมาอัปเดตอีกรอบนึงว่าอ่างอกดีบ่นะครับเมื่อผ่านไปมือหนึ่งสองมือจะงอกส่ำใดนะครับจากคลิปก่อนที่ภาพพี่น้องเบิ้งก็ เริ่มทยอยงอกพอให้เห็นล่างๆเดี๋ยวมื้อนี้เรามาติดตามอีกว่าจะงอกหน่อยงอกหลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ จากกับดินเพาะกล้าประสิทธิภาพสูงที่ ชาวทุ่งได้ทำการผลิตขึ้นเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งเลยนี่อยู่ในกระโจมเนี่ยนะครับ ไปพี่น้อง มาดูกัน นี่นะครับ ให้เขาได้รับแสงแต่บ่ให้โดนฝนหนักนะครับ จากคลิปก่อนนะครับซึ่งผ่านไปมือหนึงนะครับ มือนี้งอกหลายบ่ อ่ะให้พี่น้องเบิ่งเลยแบบนี้นะครับนี่ พี่น้องจะเห็นว่าเริ่มทยอยงอกขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นชัดเจนก็มือว่านนี่นะครับ มือว่านนี่เห็นป๊อบแต่หูจักนี่แหละ มือนี้เริ่มชัดขึ้นมาแล้วนะครับ ชัดเจนขึ้นมาแล้วสำหรับการงอกของ เมล็ดดอกไม้นะครับ นะครับ นี่พี่น้อง นะครับ เริ่มเห็นชัดขึ้นมาแล้ว นี่จังสีนะครับ เห็นบ่นี่ นะครับ ชาวทุ่งได้ เอาไปเว้าปัน ผู้เพิ่น มักปลูกมักฝังเนาะมักเพาะมักปลูกฝัง ว่าเป็นแต่จากได้แต่ขายจังไดล่ะว่า นะครับเอามาผสมดินเพาะนะครับพี่น้องเอามาผสมดินปลูก นะครับจะใช้เป็นดินเพาะดินปลูก จะเอามาผสมเป็นดินเพาะกล้าไม้เพาะเมล็ด เพาะชำหรือจะเอาไปใส่ต้นไม้เพื่อบำรุงต้นไม้ให้งามก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับชาวทุ่งก็เลยมาเฮ็ดเป็นถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะครับ คือเฮ็ดถุงละหน่อยแท้นะครับ ก็เนื่องจากว่า วัสดุเพาะตัวนี้นะครับเป็นวัสดุที่มีสูตรเข้มข้นนะครับบ่มีอันอื่นปนเลยนะครับ เวลานำไปใส่เราจะต้องไปผสมกับดินอีกเทื่อนึงนะครับ ไปผสมกับดินล้วนหรือดินทั่วๆไปอีกเทื่อนึงนะครับโดยผสมในอัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้านะครับในกรณีดินปลูก นะครับในกรณีเป็นดินปลูกนะครับ วัสดุเพาะหนึ่งส่วนนะครับดิน ล้วนหรือดินทั่วไปอีกสี่ถึงห้าส่วนนั่นเองนะครับ จากการ ทดสอบหนึ่งต่อสองนั่นมันเข้มเกินไปนะครับพี่น้องหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อห้าโอเคเลยนะครับ หาเท่าตัวนะครับบ่ได้เทียบน้ำหนักเด้อเทียบเป็นเท่าตัวนะครับ เดี๋ยวชาวทุ่งจะพาไปเบิ่งไอ้ที่ชาวทุ่งเฮ็ดไว้บัดนี้นะครับพี่น้อง บรรจุเป็นถุงละหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะครับแล้วจะไปว่างนาล้านนะครับเพราะว่าอีกเจ้าหน่อยก็ เบิดกันยาสิงไอ้ตุลานี่ก็ เป็นฤดูกาลที่ที่เขาเริ่มเพาะกันแล้วนะครับ ก็จะเป็นเพาะกล้าพริกกล้ามะเขือกล้ามะฮุ่งหรือกล้าผักอื่นๆนะครับพี่น้อง นะครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ ครับพี่น้อง นี่ก็คือตัวที่ ชาวทุ่งเฮ็ดขึ้นนะครับ เป็นถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะครับพี่น้อง ถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ผสมกับดินทั่วไปได้ถึงห้าเท่าตัวหมายความว่าอาดินอันวัสดุเพาะนี่ถุงหนึ่งนะครับ กับดินขนาดเท่ากันนี่ห้าถุงเลยนะครับพี่น้องผสมกันแล้วเข้ากับใส่กระถางสำหรับปลูกนะครับสำหรับเพาะนะครับ หรือจะไปผสมดินเป็น ดินว่านเมล็ดก็ได้นะครับ หรือจะผสมดินปลูกนะครับ หลังจากเขาตัด กิ่งตอนหรือได้กิ่งซ้ำมาเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะปลูกนะครับ เอากับผสมลงกระถางกันสิละกะสามารถปลูกได้เลยนะครับ หรือบางคนบอกว่าโอ้ยข่อยมีต้นไม้อยู่แล้วบ่ปลูกดอกกันสันแต่อยากเอาไปใส่บำรุงต้นไม้ในกระถางได้บ่อ่าก็ได้คือกันนะครับพี่น้อง อ่าท่านใดที่ปลูกไม้ใส่กระถางแล้วปรากฏว่าดินมันแน่นมันทึบ นะครับพืชบ่เจริญเติบโตนะครับ ดินมันแน่นมันทึบ หากซ่อนไส้บ่ได้นะครับ ใส่วัสดุเพาะตัวนี้ไปผสมปลูก รับประกันเลยว่ารากพืชจะเดินดีนะครับพี่น้องเพราะว่าอยู่ในวัสดุเพาะนี่นะครับ มีแหล่งอาหารพืชครบนะครับพี่น้องเพราะว่าผลิตจากวัสดุชั้นดีเพราะว่าจะเป็นมูลวัวนะครับ มูลไก่ แกบนะครับพี่น้องน้ำมันหมัก จนกระทั่งย่อยสลายดีแล้วนะครับ มีฮอร์โมนมี อ่าอิหยังก็ล่ะ ฮิวมัดฮิวมัดที่พร้อมที่จะพืช นำไปกินนะครับ มีธาตุอาหารตลอดจนจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าจะเป็นสังเคราะห์แสงหรือจุลินทรีย์อื่นๆนะครับ เป็นล่าขาวเป็นพวก ไม้ควาไลซ่าไตโคเดมามีเบิดนะครับ เพราะว่าวัสดุหมักของเขานะครับ นอกจากจะเป็น มูลสัตว์แล้วนะครับ ยังเป็นวัสดุอื่นอีกเช่น ดินขุยไผ่นะครับพี่น้องหรือใบไผ่นะครับ ที่ผ่านการย่อยสลายที่แล้วกลับมาผสมอยู่ในนี้คือกัน พร้อมกันนั้นนะครับ ยังมีเปลือกไข่บดนะครับพี่น้องเปลือกไข่ที่เขาเอาเนื้อมันไปกินเหลือแต่เปลือกมันเนี่ย เอามาบดแล้วก็ผสมลงไปน้ำนะครับ ในระหว่างที่เขายังบ่ทันไปใส่เขาผสมกันใส่ถุงไว้นี่นะครับ จุลินทรีย์อยู่ในนี้จะทำการย่อยสลายเปลือกไข่เพื่อให้กลายเป็นแคลเซียมนะครับพี่น้อง แคลเซียมมีประโยชน์จังไดที่ช่วยให้พืชแข็งแรงนะครับพี่น้องช่วยให้พืชแข็งแรงผนังเซลล์แข็งแรงให้พืชเจริญเติบโตเร็วนะครับ นี่นะครับถุงละหนึ่งกิโลกรัมนะครับพี่น้องหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ถ้าถุงวาสิเทให้เบิ่งอยู่กิโลหนึ่งได้หลายส่ำใดก็ซ้ำหนึ่งกิโลแล้วเนาะอ่ะบ่เทดอกพี่น้องนะครับเมื่อครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับหรือพี่น้องจะซื้อไปเป็นปุ๋ย หมักสำหรับใส่ต้นไม้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเขาเอาใส่เช่นขนาดกระถาง ซ้ำเนี่ยครับเขาจะใส่ประมาณจักสี่หาช้อนแกงเท่านั้นนะครับพี่น้อง อ่าใส่อาทิตย์ละครั้ง นะครับหรือ เดือนละสองครั้งสามครั้งนะครับพี่น้องใส่ลงในกระถางเขาแล้วก็คลุกๆให้เข้ากันรดน้ำนะครับเขาก็จะกลายเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ไปได้ในตัวนะครับเนื่องจากวัสดุหมักตามที่บอกมา ทั้งมูลสัตว์ทั้งวัชพืชต่างๆหมักอยู่นี่ผ่านกระบวนการหมักเรียบร้อยจนบ่มีเชื้อโรคบ่มีเชื้อรานะครับมีแต่เชื้อราจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์อยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะ ชาวทุ่งก็ทดลองใส่ไปนํนะครับ สังเกตต้นไม้ต้นยางที่ชาวทุ่งลองเอาไปใส่เบิ่งกับผมก็ว่า แตกยอดแตกกอแตกใบ หรือกระทั่งออกดอกออกหยังจะเลื่อนเติบโตงอกงามได้ดีเนาะนะครับ เอาท่านใดสนใจก็บ่มีขายออนไลน์เลยพี่น้องเด้อนะครับมีอยู่หน้าร้านนะครับพี่น้องอยู่หน้าร้าน ไอรินมินิมาร์ทนะท่านใดสนใจอยากได้ไปไว้ถ้าผสมดินเพาะนะครับพี่น้อง นะครับก็ลองลองมาเอาไปลองใส่เบิ้งนะครับถ้าดีจังถามตัว บ่ดีก็ฟาดเข้าป่านะครับ แต่สำหรับผู้ใส่แล้ว รู้สึกว่าโอเคประทับใจนะครับกับวัสดุเพาะ ที่ผลิตขึ้นมานะครับ นะครับพี่น้องบ่มีสารเคมีบ่มีปุ๋ยเคมีเจือปนด้วยพี่น้องเด้อ นะครับล้วนแต่อินทรีย์ล้วนๆนะครับ ล็อตแรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะทำการผลิตไปเรื่อยๆเพราะวัสดุหมักเขามีหลายเพียงแต่จะหาเวลามาทำการ ผสมนะครับผสมกับส่วนผสมต่างๆนะครับแล้วก็บรรจุ นะครับแล้วก็จะนำให้พี่ให้น้องเข้าไป ทดลองใส่กันเพราะว่าอีกบ่กี่เดือนนี่ก็ถึงเวลาเพาะ ปลูกผักแล้วนะครับพี่น้องอ่าหรือจะไป เป็นวัสดุปลูกห้อยห้อยห้อยน้ำแปลงผัก อ่าผู้ใดเตรียมแปลงกำลังสิกล้าผักมาสั่งครับสามารถเอาไป โรยในแปลงผักแล้วก็คลุกเข้ากันให้เขากับดินแล้วก็ปลูกผักได้เลยนะครับพี่น้องเป็นใช้เป็นวัสดุรองพื้นก่อนปลูกก็ได้นะครับพี่น้อง นะครับรองพื้นก่อนปลูกก็ได้นะครับ อ่ะสนใจก็ลองมาเบิ่งพี่น้องนะครับสิบบาท ที่แรกจะประเดิมด้วยราคาสิบบาทสักวันนะครับต่อหนึ่งกิโลนี่นะครับนี่นี่นี่ หนึ่งถุงนี่นะครับ สิบบาทเนาะลองเบิ่งพี่น้อง แต่ท่านั้นท่านี้เหลือใส่จากเส้าทุ่งพนละนะครับ จังสีผลิตขายนะครับแต่ตอนนี้กันผู้ใดอยากได้ก็ บ้านใกล้เลื่อนเคียงคน หูจักมักคุณคนไปคนมากก็อยากทดลองเอาไปใส่ก็ มีให้อยู่นะครับแต่บ่หลายนะครับแต่หลักๆเนี่ยจะลองใส่เบิ่งก่อน แต่ใส่ซะก่อนเพราะว่าเช่าทุ่งก็จะปลูกขึ้นกันนะครับเดี๋ยวจะทำการผลิตออกมาเรื่อยๆ <coughs> เอาคลิปนี้ของพ่อพี่พ่อน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนบัดนี้นะครับคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์สำหรับออนไลน์นะครับร้านค้านะครับ ชาวทุ่งกำลังหัด เพจออนไลน์อยู่เนาะนะครับ อาจจะมีใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับพี่น้องนะ นะครับเพื่อพี่น้องจะได้ไปใส่นะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม